วิธีสังเกตคน toxic นะครับ ง่ายๆเลยนะหนึ่งพวกนี้เข้ามามันจะ love bomb ใส่คุณก่อน คนปกติเขาอาจจะแบบเดทกันคุยกันเนี่ยพวกนี้จะบอกรักบอกคิดถึงเดี๋ยวจะซื้อของขวัญให้โอ้โหทำอะไรเหมือนเจ้าชายในฝันแบบวันแรก ๆ แบบเวอร์เกินเบอร์อะแต่คุณชอบนะ love bomb เนี่ยผู้หญิงทุกคนชอบ แต่ระมัดระวังไว้ love bomb นี่เป็นสัญญาณอันตราย เพราะเมื่อไหร่ที่คุณตกเข้าไปอยู่ใน trap นี้นะครับ step ต่อไปเขาจะเริ่ม control control คือจะไปไหนห้ามไปกับเพื่อน ห้ามแต่งตัวโป๊นะครับเริ่มไล่โทรจิกโทรทุก 2-3 ชั่วโมงนะครับจะไปไหนก็ห้ามต้องกลับบ้านกี่โมงกี่ยามอะไรเขาจะ control ชีวิตคุณหมดเลย คุณก็จะนึกว่าแบบมันรัก แต่ยังไม่ใช่อีก step ที่ 3 ครับ ถ้าเกิดคุณขัดใจเขาอะไรแม้แต่สักนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับความ paranoid ของแม่งนะเขาจะพูดจากดคุณให้คุณตัวเล็กลง พูดจาขู่คุณพยายามโยนทุกอย่างให้เป็นความผิดของคุณ แล้วอ้างว่ารัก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 สังเกตง่ายๆเลย ถ้าเกิดคุณอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าถูก control ทุกอย่างแบบไม่มีความสุขเลย โดยมีความรักมาเป็นตัวต่อรองกดดัน อันนั้นคุณกำลังเจอคน toxic เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นวิธีแก้เหรอ อย่าอยู่กับมัน คนพวกนี้ อย่าไปเสียดายภาพจำภาพเก่าอะไรในอดีต กลับมารู้คุณค่าของตัวเองนะครับลองเรียนคอร์สชื่อ First Class ดูสักหนึ่งรอบ เดี๋ยวพอคุณ self-esteem คุณสูงปี๊ดคุณจะสกรีนคนพวกนี้ออกไปได้เอง ย้ำมันไม่ใช่ความรักสนใจทักมาครับ